เกิด มันจะเสียสติหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าบางคนเขาบอกว่าโอ้เป็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมว่าอมตะจะเกิด
โอ้โห
โอ้ยอากาศอมตะเกิดปีสามสี่
ครับ
บอกถ้ารู้ล่วงหน้าป่านนี้
รวยมากแล้วครับ
รวยมากแล้วไม่รู้อะไรเลยโอ้ยรู้ใช่ไหมว่ามอเตอร์เวย์มันจะมาลงตรงนี้บอกไม่รู้ระหว่างที่มาทำก็โอ้โห มัน ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเหมือนกันถ้าณเวลานี้ให้มาไม่มานะสถานที่แห่งเนี้ยรอเราอยู่ตัดสินใจมายังนึกไม่ออกว่าทำไมมาทุกคนบอกบ้าหมดนะถามว่ามาเพราะอะไรยังหาคำตอบอยู่แต่ว่าถ้ามีความเชื่อตัวเองว่ามาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราก็กินเหล้าเมายาแต่ไม่เลยทำเมาเหมือนเดิมตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ตอนนี้ก็สนุกนะ
สนุก
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่โอ้โหไล่ไล่เมื่อก่อนยังตีกันอยู่นะ
ลำบากครับตีกันตีครูตีครับ
ไล่ไม่ตีนี่ครูครูครูยังตีเด็กนักเรียนอยู่สำคัญอย่างก็คือว่า
แล้วก็
ตั้งแต่ปีสองเจ็ดมาเนี่ย
ครับ
บริษัท E-TECH ไม่เคยจ่ายเงินเดือนผิดพลาดแม้แต่ วันเดียวเราเริ่มใช้บัตร เอ ที เอ็ม เมื่อปีสองแปดจำได้ธนาคารกสิกรเนี่ยเขามาบอกว่าผู้การใช้ เอ ที เอ็ม ดีไหมบอกดีเมื่อก่อนครูต้องมารับซองกันน่ะใช่ไหม
E-TECH เนี่ยจะเริ่มต้นเป็นที่แรกๆในเรื่องของเทคโนโลยีคือคือเปิดรับเทคโนโลยีเช่นเราซื้อคอม
ที่จริงที่จริงเรื่อง
ระดับโรงเรียนอาชีวะ
เรื่องเรื่องเรื่องของ บัตร อันนี้ลูกเก่านะสมัยไหนไม่รู้นะลูกเก่าบัตรเนี่ย
เราเอาคอมเข้ามาก่อนสองแปด
เขาก่อน แปดก็เริ่มก็เริ่มมีคอมเด็กอุปกรณ์ก็คือฮานะ
ครับ
อันนี้เรื่องเรื่องบัตร เป็นเรื่องปกติสำหรับปัจจุบันเมื่อปีสามสามสามห้าเนี่ยนะ ไป ดูงานที่ประเทศนิวซีแลนด์สถาบัน เอ ไอ ที Oakland Institute of Technology ก็ไปดูงานดรสวัสดิ์อุดมโภชน์ปัจจุบันนี้ก็ติดต่อกับท่านอยู่เป็นเลขาสชเมื่อก่อนเราสังกัดจุดสำนักงานอาชีวการศึกษาเอกชนเรียกสชก็ไปดูงานกับท่านแหละก็โอ้โหเห็น เขามันมันต่างกับเราเยอะเสร็จแล้วก็ไปดูห้องห้องหนึ่งเป็นห้องคอมพิวเตอร์สามสิบสองบิตเป็น พี ซี ธรรมดาแหละเสร็จแล้วก็ไปเห็นเขาเอ้าเขาทำบัตร บัตรนักเรียนนักเรียนของ เอ ไอ ที เป็นบัตรนักเรียนธรรมดาเนี่ยแหละแต่เป็นภาพขาวดำ
ครับ
โอ้เราก็สนใจเพราะว่าของเราครูกับเด็กยังใช้บัตร
กระดาษ
กระดาษแล้วรูปแปะประทับตาเซ็นชื่อไปเคลือบโอ้โหอยากได้อยากได้ไปทำอะไรรู้ไหมเอามาโฆษณาโรงเรียนว่าเราเนี่ยมีบัตรพลาสติกเป็นแห่งแรกของประเทศไทยกลับมาเมืองไทยมาก่อนอาจารย์โกศลอาจารย์วิรัต
ครับ
เป็นที่ปรึกษาของมจพนะบอกการหาไม่ได้
หาเอเจนหาเอเจนซี่ในเมืองไทย
ไม่หาไม่ได้นะครับสักวันหนึ่งอาจารย์วิรัตอาจารย์โกศลน่ะนะครับก็มาบอกว่าอาจารย์เสริฐมีบริษัทหนึ่งเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าพ่อบัตรพลาสติกของเมืองไทยชื่อบริษัท Product Top ปังมัว Data Product Top ปังมัวปัจจุบันนี้เป็น Data Data Product Top ปังฟอร์มอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อไปช่วงสมัยสักปีสามห้า สามหกนะถ้าถ้าเรานึกภาพนะว่าจะมีโฆษณาในทีวีบัตรเครดิตของธนาคารกสิกรไทยเขาจะมีรูป
ครับ
เออบัตรเครดิตมีรูปติดเนี่ยฮือฮามากเลยนะอุ้ยเราก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน เราก็ ไปติดต่อถามแบงก์กสิกร บอกว่าเนี่ยเราอยากเอาบัตรตรงเนี้ยมาก่อนก่อนก่อนจะได้บริษัท Data นะก็ถามไปทางแบงก์ว่าเราใช้บัตรเครดิตเขาติดต่อแบงก์กสิกรอยู่ เขาบอกจารย์ ไอ้เครื่องทำบัตรตอนนั้นน่ะมันเครื่องทำบัตรพลาสติกเป็นระบบแม่เหล็กเป็นระบบ mainframe เครื่องหนึ่งสิบสี่ล้านบอกฮะสิบสี่ล้านได้ไงผมไปดูที่นิวซีแลนด์เป็นเครื่อง พี ซี ธรรมดาเขาบอกมันคนละระบบกันเราก็ไปหาหาอยู่มันมีเครื่องจากบริษัท Data Product เนี่ย มีเครื่องขายแต่มีแต่โบชัวนะ
ต้องนำเข้า
ต้องนำเข้าจากอเมริกาเพราะ
เพราะมันไม่มีใครซื้อหรอกในเมืองไทยง่าย
เออเขาบอกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์สามสิบสองบิตนะ เครื่องถ่ายรูปอนาล็อกหนึ่งหนึ่งเครื่องเครื่องรูดบัตรมาก่อนนะเป็นเป็นเครื่องรูดบัตรสำหรับเก็บเก็บข้อมูล
ๆครับ
บริษัท Data ก็มาเสนอ เป็นเป็นแบบฟอร์ม ก็เสนอบริษัทว่าเนี่ยผมจะทำเครื่องทำบัตรมาแล้วก็มาระบบการรูดบัตรหน้าโรงเรียนแทนระบบที่ที่ที่ใช้บัตรขึ้นมา บริษัทก็ถามว่าเมืองไทยมีขายไหมบอกไม่มีครับระบบนี้มีใช้แล้วยังยังครับ แล้วโปรแกรม
ใช้โปรแกรมของไทยอะไรยังไง
เอ่อเขียนเองครับ
แค่นี้
ทำได้ไหมได้เอาซื้อช่วงนั้นเนี่ยปีสามห้าราคาหนึ่งล้านบาท
ดังมากดังมากครับมันก็มีเครื่องรุ่นนั้นเข้ามาเนี่ยเวลาในที่เรา
หนึ่งล้านบาทเยอะนะว่าบริษัท E-TECH ก็ใจถึงอ่ะซื้อหนึ่งล้านบาทอันนี้ย้อนกลับมาว่าก่อนที่จะมาเครื่องปีสามห้าเนี่ย นะครับสั่งซื้อใช้จริงคือปีสามหกก่อนจะถึงปีสามห้าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเอาบัตรนักเรียนมาเสียบ
เป็นแผงนะเป็นแผงเป็นแผง
เรื่องของเรื่องก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวปากซอยหน้าบ้านก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว ก็คุยเปียกเอ้ยเปียกจบไหนวะผมจบช่างมาครับเออช่างไหนขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเทคนิคกรุงเทพอยู่ตรงบางนา
ครับ
อ่าจบเทคนิคกรุงเทพเออก็คุยไปคุยมาเฮ้ยแล้วที่โรงเรียนเขาเช็คชื่อไงวะ โอ้ยเขาใช้ยี่จานให้นักเรียนเนี่ยมาส่งบัตรที่หน้าประตูอาจารย์เขาก็เช็คชื่อจากบัตรแต่แล้วเขาใส่ถุงไว้ ใครสอนชั่วโมงสุดท้ายก็เอาถุงไป
ที่ถุงบัตรไป
อ่าถุงบัตรไปแล้วก็ไปแจกใครบัตรเหลือหนีเรียน
ไอ้หนีเรียน
หนีเรียนเออผอ.ก็ไม่เคยไปดูงานนะก็มีความรู้สึกว่าโอ้เอามาทำระบบเราดีกว่าช่วงนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาเรื่องการเข้าแถวสี่นาทีด้วย เราเป็นเด็กนักเรียน
ครับ
เราโดนเข้าแถวสี่นาทีป่ะ
ก็ต้องเข้าแถวเร็วเข้าแถวเร็วเป็นวัฒนธรรมแต่ยังไม่ใช่จุดขายนะปีนั้นยังยังไม่
แต่แต่ว่าตอนนั้นก็มีการเข้าแถวสี่ทีอ่าเร็วแล้วนะครับ
มีเข้าแถวเร็วแล้วครับเป็นการ คือต้องรีบเข้าแถวแล้วล่ะพูดง่ายเพราะว่าแดดมันร้อน
อืมใครเข้าแถวไม่ทันยืนตากแดดอ่า
ยืนตากแดดแดดแดดนานกว่าเดิมอีก
<laughs> ก็เลยไปสั่งแผ่นอลูมิเนียมนักเรียนมีห้าสิบคนใช่ไหมทำไปสองแผงแผงละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามาตั้ง นะครับนักเรียนมีทั้งหมดยี่สิบห้องก็ทำไว้สี่ สี่สิบแผง
ครับ
อ่าสี่สิบแผงก็เป็นห้องช่างยนต์ห้องหนึ่งช่างยนต์ห้องสองแล้ว เอ หนึ่ง เอ สอง
เป็นเรียกว่าเป็นห้องแล้วก็เป็นแผงเลยเป็นเป็นผนังเลยล่ะแล้วเสียบ
แผงยาวแล้วก็เอาแล้วก็เป็นตู้กันฝนตกอะไรกันมาเสร็จแล้วเธอเลขที่เท่าไหร่เลขที่สิบห้าก็มาใส่ให้ตรงสิบห้าแต่ก็มีเด็กมาแกล้งเอาสิบห้ามาใส่สิบสี่บ้างอะไรบ้างตามภาษาเด็กนะเสร็จแล้วระบบของเราเมื่อก่อนนี่ที่เราค่อนข้างจะมีชื่อเสียงก็คือเรื่องของการแจ้งผู้ปกครองตั้งแต่ปีสองเจ็ดก็คือเด็กไม่มาเรียนปุ๊บจะมีไปรษณีย์ไปส่งที่บ้านว่าขาดเรียนโอ้โหพ่อแม่ต่างจังหวัดฮือฮามากเราจะส่งวันรุ่งขึ้นแต่แล้วอาจารย์เขาจะเช็คไปใครขาดบ้างอาจารย์สอนคาบสุดท้ายก็เอาไปแจกคืนคาบหนึ่งคาบสองมันก็มีระบบเขาเรียกว่าพนหนึ่งขีดห้า
ปค
ปค
เมื่อก่อนเป็นปกครองครับ
อปกครองเออปคอ่าปคปคเสร็จแล้วมันก็จะมีเซ็นชื่ออาจารย์สอนคาบหนึ่งก็เป็นเซ็นชื่อมีใครขาดเซ็นชื่อคาบสุดท้ายก็เอาบัตรไปคืนนะเช็คอีกทีว่าชัวร์ว่าใครหนีเรียนบ้าง
ครับไปปคครับ
นี่เป็นระบบที่เราทำมาน่าจะประมาณสักปีสามหนึ่งอ่ะใช้อยู่จนกระทั่งบัตรนี้ขึ้นมาอันนี้คือที่มาที่ไปว่าเออเราเริ่มใช้ระบบนี้ขึ้นมาเรื่องของบัตรเนี่ยนะที่แรกนะเป้าหมายคือเอามาทำโฆษณาอย่างเดียวว่า
ยาวนี่แหละ โฆษณานี่แหละ เราเราต้องมีจุดขายปีละเรื่องแล้วกันพูดง่ายๆสไตล์ครับผอจะมีจุดขายใหญ่ปีละเรื่อง
เออไปเรื่อยแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งปีสามห้าไปห้างแมคโครมันก็จะมีสแกนบาร์โค้ดอ่าสแกนบาร์โค้ดพอก็คิดว่าเฮ้ย
บาร์โค้ดของบัตรสมาชิก
ของในสต็อกมันเป็น หมื่นเป็นแสนชิ้นมัน
เยอะกว่าเด็กเราอีก
มันเช็คสต็อกได้แล้วเด็กเราเนี่ยมันมีนักเรียนแค่ สามสี่ พันคนต้องเช็คได้สิก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราเอาบัตรของครูของเด็กเนี่ยมาสแกนบาร์โค้ดก็ให้โปรแกรมเมอร์เขียนเราต้องคิดว่าเราเป็นเด็กนักเรียนน่ะเราเอาบัตรมารูดบัตรมาก่อนใช้รูดมันเป็นเป็นช่องแล้วรูดรูดนะเราต้องคิดว่าเราเป็นเด็กนักเรียนน่ะเออ
เป็นเครื่องรูดใช่ครับ
เราจะมีซิกแซกยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยระบบเนี่ยเกิดจากการคุยกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเอาบาร์โค้ดมาแล้วเราเราจะมีวิธีเช็คยังไง พอดีช่วงนั้นมันมีการเสียภาษีสรรพากรเขามีเรียกว่า double check จึงมีที่มาที่ไปว่าให้โปรแกรมเมอร์ไปทำดังต่อไปนี้ประเด็นที่หนึ่งเด็กมารูดบัตรข้อมูลอยู่ในเครื่อง บอกว่าเด็กมาระบบที่ว่า double check ก็คือครูที่อยู่ในชั่วโมงสอนต้องเช็คชื่อเพราะนั้นที่บอกครูต้องเช็คชื่ออย่างเข้มข้นเช็คชื่ออ้าวนายชลามาหรือไม่มาถ้าในเครื่องบอกว่ามาในห้องบอกว่าขาดซึ่งครูที่สอนเขาไม่รู้นี่นายชลามาไม่มา
ไม่รู้เขาก็เช็คตามจริงที่มีเด็กเขาเด็ก
เช็คไปจะ ให้โปรแกรมเขียนง่ายๆว่าฝากเพื่อนรูดบัตร
เพราะตัวไม่มาแน่
ตัวไม่มาเธอฝากใครเพราะบัตรที่เธอมีใบเดียวไม่บอกโดนหักคะแนนเชิญเด็กที่กลัวมากสุดคือการเชิญผู้ปกครอง งั้นเชิญผู้ปกครองประเด็นที่สอง ในเครื่องบอกว่าขาดในห้องบอกว่ามาแสดงว่ามาเรียน
ไม่รูดบัตร
ไม่รูดบัตรอ่าโดนหักคะแนนแสดงเข้าห้องเรียนเธอไม่รูดบัตร
เพราะไม่ยอมพกบัตรอ่ะไม่มีความรับผิดชอบอะไรพวกนี้อาจจะมีเจตนาในการจะหนีคาบอื่น
อืม อ่า ประเด็นที่สามในเครื่องบอกว่าขาดในห้องบอกว่าตอนเย็นปุ๊บเขาจะเอาใบปปคปัจจุบันนี้เป็นใบพพนอ่าใบปคเนี่ยจงจ้างเจ้าที่มาคีย์คีย์เฉพาะคนขาดคีย์เข้าไปปุ๊บโปรแกรมก็คำนวณมันก็จะปริ้นเลยนายสลาไม่มาเรียนฝากเพื่อนรูดบัตรเสร็จแล้วจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบไม่ได้เพราะว่าบัตรอยู่ที่เธอฝากใครไอ้คนรับฝากโดนด้วยเรื่องนี้เราพยายามชี้แจงนี่คือจุดขายของเราว่าเรามีความแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องฮือฮามากเลยนะปีสามหกอ่ะเดือนหนึ่งเนี่ยค่าส่งเนี่ยหลายหลายตังค์แล้วต่อมาก็ ส่งจดหมายผสม เอส เอ็ม เอส เอส เอ็มเอส
เพราะคน
บางทีบางทีก็ต้องให้ครูไปนั่งไล่ตามเพราะมัน
เบอร์ปลอมก็มี
ไม่ได้เบอร์ตัวเอง
เบอร์ ดังนั้นก็จะเห็นว่าเราเนี่ยก็พยายามเอาทุกอย่างเข้าไปสู่ยุคดิจิตอลแล้วล่ะ แต่โดยพื้นฐานคือมาจากอนาล็อกอนาล็อกจนกระทั่งปัจจุบันต้องใช้คำว่า เราเป็นยุคดิจิตอลแล้วล่ะแต่ปีอะไร
ใช้ระบบบาร์โค้ดมาถึงปีห้าสองอาจารย์ไพเราะเนี่ยบอกพออ๋อตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบ
ปีละ
อาร์ เอฟ ไอ ดี
เป็นชิปข้างในบัตร
เป็นชิปข้างในบัตรแล้วเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ปีห้าสอง
ก็แตะละทีนี้ไม่รู้ละ
อ่าใช้ การแตะบัตรเข้ามาพอปีหกสิบก็เป็นเป็นระบบของอ่าบัตรที่เป็นเป็นแอปละนะอ่าตอนนี้
ในแอป
เวลาจะซื้อของในวิไลก็ใช้ อ่า คิว อาร์ code นะ
ครับซึ่งก็เด็กก็เติมเงินเอาไว้ก็จะไม่มีเรื่องของการใช้เงินสด
นี่นี่นี่บัตรประจำตัวปัจจุบันนี้ก็สู่ระบบระบบเป็นระบบของเราเองนะครับใช้แอปพลิเคชันของเราเองนะครับก็มี
อันนี้ ใช้แอปพลิเคชัน
คิว อาร์ code รหัสเรียบร้อยจ่ายเงินจ่ายอะไรต่างๆออกมาปัจจุบันนี้ใช้ระบบ
เดินผ่านแล้วสแกน face scan face scan
เดินผ่านสแกนหน้า face scan ก็ใช้เมื่อปีปีที่แล้วนะ
อ่าปีที่แล้วที่โควิดระบาดเราจำเป็นต้องมาเป็นเป็น
ปี โควิดระบาดนะครับเป็น
plan ที่เราต้องการจะทำให้สแกน
แล้วก็เป็น Data ที่เดี๋ยวไปดูของจริง Data ที่สามารถที่จะสแกนปุ๊บชื่อเลยอุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่เก็บไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะ
สิ่งที่ท่านผอ.เล่ามาตั้งแต่สมัยท่านอยู่วัดกลางจนกระทั่งมาจนถึงปัจจุบันนี้มันบางคนเป็นเด็กวัยรุ่นอาจจะโอ้โหเสียเวลาฟังมากเลย มันคือรากเหง้ามันคือ story ที่ทำให้ทุกอย่างมันมาเป็นมันเป็นจิ๊กซอว์แต่ละตัวท่านผอ.ครับที่เติมมาจนวันนี้มันสำเร็จ มันไม่ได้ง่ายมันไม่มีอะไรง่ายเลยมันยากลำบากทุกๆขั้นตอนเลย
คือ คือถ้ามาเล่าตอนเนี้ยมันเล่าแป๊บเดียวไง
เล่าแล้วดูสนุกแล้วแต่จริงๆในระหว่างทางเนี่ยโอ้โหมันเจอความยากลำบาก้เออประปาเพิ่งมี
อ๋อ โอ
ในไม่นานนี้เองนะครับย้ำว่าในไม่นานนะ
สิบสองปี
สิบสองปีนะครับในไม่นานนี้เองนะครับโทรศัพท์เพิ่งมีหลายๆเบอร์ก็ยุคหลังๆยุคแรกก็วุ่นวายฟ้าลงทีพังโทรศัพท์ใช้ไม่ได้จนปัจจุบันเป็นระบบโทรศัพท์แบบ ไอ พี เป็นดิจิตอลเป็น ไอ พี โฟนหมดแล้ว
อืมใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องเสียบสายโทรศัพท์ไม่มีตู้สาขาในยุคเขา
ก็มาอ้าวใช่แล้ว
นี่คือพัฒนาการนี่คือสิ่งที่ E-Tech ทำมาตลอด สามสิบเจ็ด ปีโดยท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ประเสริฐพินชูตั้งแต่สมัยก่อนท่านยังเป็นอาจารย์ใหญ่ปัจจุบันนี้แทนการเดินของผอ.เป็นกล้องวงจรปิด เดิน
พูดถึงกล้องวงจรปิดเนี่ยเราทำกล้องวงจรปิดครั้งแรกระบบอนาล็อกเมื่อปีห้าสอง สิบสองปีที่แล้วเหมือนกันมามาพร้อมประปาแหละ
ครับใช้ถนนสาย
โอ้เดินทุกทางมากองขนาดนั้น
เป็นมัดอะ
นะ เออมาต้องมีท่อเธอโอ้ระบบวุ่นวายปัจจุบันนี้เป็นไฟเบอร์ออปติก
เส้นนิดเดียว
ต้องขอบคุณคุณสมชายประธานมหาวิทยาลัยกำหนดนโยบายมาอาคารสถานที่พร้อมอุปกรณ์การเรียนพร้อมบุคลากรมีคุณภาพ
ซึ่งเราไม่ได้ทำเรียงนะฮะเราทำทุกอย่างที่พูดเนี่ยพร้อมกันทั้งสามข้อแต่เป็นนโยบายสามครั้ง
พร้อมกันก็คือครั้งแรกต้องสร้างตึกก่อนไง
ตั้งตึกก่อน
แล้วก็หาเด็กสำคัญก็คือครูแต่ปัจจุบันนี้มันก็นโยบายสามข้ออาจจะสลับกัน
ครับแล้วก็มามุ่งเน้นเป็นครูแล้ว
สำคัญคือ ครูก่อนครูทุกครูต้องมีความพร้อมนะก็มีความรู้
เป็นคนละ
เพียงพอที่จะให้กับนักเรียนในยุคยุคยุค
ซึ่ง ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว
เปลี่ยนแปลงเร็วได้
ครับ
เราพยายามจะปรับปรุงระบบต่างๆโดยเฉพาะของครูนะครูต้องก้าวให้ทันเด็กเครื่องไม้เครื่องมือในประเทศไทยเนี่ยเราว่าไม่น่าจะเป็นเราใครยกเว้นโรงงานอุตสาหกรรมนะเทคโนโลยีที่ใช้ในการบริหารงานทุกอย่างเนี่ยเรา
โดย
เราก็ต้องอาศัยคนอื่นคิดและทำแต่เราเป็นคนบอกว่า
กำหนดนโยบายว่าเราจะเอาแล้วล่ะ
นโยบายจะเอามาแต่ถามว่าระบบไอทีที่โอ้
บัตรตั้งแต่ปีสามปีห้า
ไปดูเดี๋ยวไปดูระบบข้างในดิคิดว่าเกือบร้อยล้านนะ
สามสองที่ยืนอยู่ ข้างในทั้งหมด สามสิบเจ็ดปีจากดินสู่ดาวเนี่ย อดีตเป็นดินเป็นดินตรงไหนแล้วเนี่ยที่เรียกว่าดินจริงๆมันดินหมดเลยทั้งหมดคือดินหมดเลยไม่มีที่ไหนที่คอนกรีตตอนนี้ไม่มีดินปัจจุบันไม่มีดินนะครับเราก็จะไปสู่ดวงดาวกันงั้นเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับในตอนต่อไปนะครับตามที่สัญญากันไว้นะครับสามนโยบายที่ท่านผอ.ยึดถือมาโดยตลอด
แต่ปัจจุบันเนี่ยฮะปัจจุบันหาหาดินยากละหายากละ สามข้อ
สามข้อเรามาดูสถานที่จริงกันว่าจุดเริ่มต้นของ E-Tech จริงๆเนี่ย
ห้องนี้คือห้องที่ผอ.บอกประชุมอยู่ห้องนี้
อ่า
แล้วแล้วแฟนมายืนเท้าเอวด่า
ก็ยืนเท้าเอว
<laughs> เนี่ยด่าบอกว่าไม่ต้องไปทำงานแล้ว
นี่ก็ต้องบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ E-Tech เลยทุกสิ่งทุกอย่างในปีสองหก
เออ
สองเจ็ดอะไรอยู่ที่นี่เลยสองเจ็ดสองแปดเลยครับอ่าตามมาเลยครับ
สองเจ็ดอ่ะอยู่นี่หมดเลยทุกอย่างอยู่นี่เอามาขึ้นมาเมื่อก่อนก็เป็นห้องเรียนที่เป็นไม้ทีหลังมาปรับเป็นกระจก
เพื่อติดแอร์
นะ ติดแอร์อนุรักษ์ก็คงนะแต่ถ้าถามว่าสร้างใหม่หรือคงเป็นเรื่องใหญ่เอามาดูห้องน้ำใหม่ขนาดนั่งยองก็จะมีป้ายบอกนั่งยองให้
ไม่
นะนอกนั้นเป็นชักโครกทั้งหมด
คือบางคนอาจจะไม่สะดวกใจที่จะนั่งชักโครกร่วมกับผู้อื่นก็มันใช้เป็นนั่งยองกันละกัน
อ่าก็โอเค เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผอ.ให้นักเรียนที่เป็นผู้ชายเนี่ยอยากแต่งตัวเป็นผู้หญิงบอกว่าอนุญาตให้แต่งชุดเป็นผู้หญิงนะโอ้โหกลับลงมาร้องไห้ข้างล่างข้างล่างตกใจนึกว่าโดนผอ.ดุมาบอกดีใจที่ได้เรียน
ดีใจ ครับ แล้วก็เราก็ให้
เราจึงมีห้องน้ำแบบนี้ให้
ฮะ
นะฮะ